Everybody dance now. Everybody dance now. Give me the music. Yeah.
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เรดมอส
สวัสดีค่ะ ช่วง Health Tip ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงอนุมูลอิสระกันค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้เรานั้นแก่ง่าย และก็เสียชีวิตง่ายนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะโลกเรานั้นมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะโรคเสื่อมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมหลายๆ คนกำลังคิดและกังวลอยู่ใช่ไหมคะ ว่าเราจะชะลอความเสื่อมยังไงนะเราได้เภสัชกรหญิงคนหนึ่งค่ะ ที่เก่งมากๆเลยมาให้ข้อมูลเรานะ เธอก็ยังอยู่กับเรานะคะ ที่จะมาให้ข้อมูลดีๆนะคะ ว่าเราจะชะลอความเสื่อมกันอย่างไรค่ะ ขอต้อนรับเลยค่ะเภสัชกรหญิงเนตรภานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งที่แล้วนี่เราคุยไปกับถึงเรื่องสารตัวหนึ่งก็คือสารอะไรนะคะ
แอสตาแซนติน
แอตตาแซนตินนะคะแล้วเรามีสารตัวอื่นที่นอกจากสารตัวนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
มีอะไรบ้างเอ่ย
สารต้านอนุมูลอิสระและชะลอความชรานะคะ เขาก็อย่าง
ความแก่นั่นเอง
ใช่ อย่างที่เขาเขาก็ใช้คำศัพท์คล้ายๆกับที่เราพูดคืออิสระคือเป็นสารที่ไม่เสถียร
ค่ะ อืม
นะคะ เกิดขึ้นทั้งจากภายในร่างกายและเกิดจากมลภาวะภายนอกร่างกาย แค่เราเปิดประตูทางรายการออกไปก็พบรถและ
ค่ะ ควันใช่ไหมคะ
เยอะแยะควันนะคะ
อ๋อ
เราเช็ดหน้าเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยไม่ได้ทาถ่านนี่หว่าทำไม
ค่ะ ทำไมอ๋อใช่ๆ
อ่า
บางทีเราไม่ได้เมกอัพไม่มีเครื่องสำอางหรือว่าครีมใดๆเลยพอเช็ดหน้ามันจะมี
ใช่แล้วทำไมมันมาจากไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
ดำๆนี่คือจากฝุ่นละอองพวกนี้อันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะที่ทำให้เรา
ใช่ถูกต้อง ที่ทำให้มันเสื่อมเร็ว
อ๋อค่ะ
อ่าค่ะทำไมมันถึงเสื่อมก็คือจริงๆเกิดจากความอัจฉริยะของร่างกายเราก็คือว่ามีกระบวนการที่จะต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมหรือว่าเชื้อโรคก็เลยสร้างสารที่เป็นอนุมูลอิสระรวมทั้งมันก็ยังเกิดในปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือว่าปฏิกิริยาที่ใช้ออกซิเจนเพราะเราสูดออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมคะแต่ว่าร่างกายเรามันมีกระบวนการเจือจางให้เพียงพอแต่หลังจากนั้นมันก็จะเกิดผลผลิตท้ายสุดเนี่ยที่จะเป็นแบบไม่เสถียรอะ
ค่ะ อืม
เหมือนพวกฟรีแลนซ์อะไปลอยไปลอยมาแล้วก็พอไปจับเซลล์ก็เลย
ไปเรื่อยๆค่ะ
มันก็เลยอุปโลกนึกว่าเนี่ยคือสิ่งแปลกปลอมก็เลยทำร้ายเราก็เลยเป็นที่มาของฝ้ากระนะคะความเหี่ยวย่นเหี่ยวหย่อนคล้อยถ้าไปเกิดที่โรคหัวใจหลอดเลือดก็เป็นหัวใจเป็นโรคคอเลสเตอรอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปเกิดที่เซลล์ที่เรากลัวที่สุดก็คือเซลล์สมองก็จะเกิดโรคสมองเสื่อม
อืม อืม
ความจำเสื่อมคืออาหารก็ไม่กินนอนก็ไม่นอนแถมยังแบบกินน้ำอัดลมเอยนะคะกินชากาแฟเอย
อืม กินกาแฟเอยกินชาเอย
สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวแอสตาแซนตินที่เราพูดไปเรายังมีอีกหลากหลายตัวที่เราเองก็รู้จักกันดีวิตามินซีวิตามินอีนะคะโอ้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะไอ้ที่มีทั้งมีอย.ไม่มีอย.
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยแต่อันตรายนะคะ
นะคะ ใช่อันตราย
เราจะรู้ได้ไงเราจะเลือกซื้อได้ไงว่าไหนมีอย.ไหนไม่มีอย.
ไอ้ที่แน่ๆก็ต้องผ่านมีทะเบียนนะคะไม่มีทะเบียนบ้านเราก็ต้องมีทะเบียน ต่างบ้านอ่ะอาจจะเป็นอเมริกาก็ต้องมีทะเบียนของอเมริกานะคะ
ค่ะ
เพราะบางคนหิ้วมาให้ญาติพี่น้องตัวเอง เราก็ต้องดูว่า
อืม
ถ้ามันไม่มีทะเบียนบ้านเรา มันก็ต้องมีทะเบียนบ้านเขา
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็ดูอีกอันนึงก็คือ จี เอ็ม พี Good Manufacturing Practice นะคะ ก็คือมีกระบวนการผลิตที่ดีตั้งแต่กระบวนการคัดสรรมาเลยนะคะ
ค่ะ
ก็มีกระบวนการทางด้านเอกสารว่าเป็นยังไงผลิตยังไงควบคุมตลอดกระบวนการ
อืม
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เลสมอส
เรดมอสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่บำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก เพราะอุดมด้วยสารแอสตาแซนทินจากมอสแดงใต้ทะเลลึก และน้ำมันสกัดอีก เก้า ชนิด ช่วยต่อต้านการเกิดของอนุมูลอิสระทั่วทั้งร่างกาย เรายังมีโปรโมชั่นให้คุณจ่ายน้อยลง สั่งซื้อเรดมอสสี่กล่อง สามพันสี่ร้อย บาท เราแถมให้ฟรีอีกหนึ่งกล่อง โทรเลย เรดมอสบำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในราคาที่คุณพิสูจน์ได้ เรดมอสที่อุดมไปด้วยสารแอสตาแซนทิน ที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระมากในขณะนี้ และยังมีส่วนผสมของไขมันไม่อิ่มตัว ที่สกัดได้จากเมล็ดพืชอีก เก้า ชนิด จึงทำให้เรดมอสมีสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant ที่มากที่สุดในขณะนี้ บำรุงจากภายในสู่ภายนอก ในราคาเพียงกล่องละ แปดร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อเรดมอสสี่กล่อง สามพันสี่ร้อย บาท เราแถมให้ฟรีอีกหนึ่งกล่อง เรดมอสผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่บำรุงลึกถึงระดับเซลล์ ให้ประโยชน์ที่แรงกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า มากกว่าวิตามินอี หนึ่งพัน เท่า มากกว่าโคคิวเทน หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า และมากกว่าสารเบต้าแคโรทีนอยด์ สี่สิบ เท่า เพราะมีโปรโมชั่นพิเศษ เมื่อสั่งซื้อเรดมอสสี่กล่อง สามพันสี่ร้อย บาท แถมฟรีอีกหนึ่งกล่อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นประโยชน์ครบถ้วนที่สุดต้องเรดมอสเท่านั้น บำรุงจากภายในสู่ภายนอก ลึกถึงระดับเซลล์
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เลสมอส
แอสตาแซนตินเนี่ยมันเป็นสารสี ถ้าจะเห็นถ้าเป็นแบบบ้านๆมาก็ผงสีส้มนะคะแล้วแต่เผอิญว่ามันเป็นสารที่ละลายในน้ำมัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันร่วมกันกับตัวที่เป็นน้ำมัน
น้ำมันจมูกข้าวได้ยินบ่อยสุด
น้ำมันจมูกข้าวถูกต้องก็คือวิตามินอีธรรมชาติ แล้วพอมันเป็นจากธรรมชาติใช่ไหมคะ ความเสี่ยงจากการสกัดสารตกค้างจากการสกัด
สารเคมี
ถูกต้องมันก็จะลดทอนน้อยลง
อืม น้ำมันงาได้ไหมคะ
น้ำมันงาก็ได้
อา
อ่าโอเคอันนี้
น้ำมันงานี่ถ้าเราเอาไปทำกับกับข้าวอะไรอย่างงี้ก็ถือว่ารวบ
ถ้าไป
รวบยอดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
จากเปลี่ยนจากที่เราใช้น้ำมันพืชปกติหรือน้ำมันอะไรต่างๆนานาก็เปลี่ยนไปเป็นน้ำมันงาก็ได้
ใช่ หรือว่า ใช่น้ำมันจากสารสกัดของเมล็ดองุ่น คือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องได้เยอะอะบางคนบอกขอเยอะเป็นที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูด้วยว่าเอ้ย toxic level ถ้าเกิดจะเป็นทับศัพท์เวลาเรา search นะคะ ระดับความเป็นพิษ อะไรอย่างเงี้ยหรือทั่วๆไปเขาใช้กันเท่าไหร่แล้วก็ประมาณนั้นอะ
อืม แล้วก็กินตามที่เขาใช้
ประมาณนั้นใช่
เอา standard อย่าไปกินเยอะเกินไปหรืออย่ากินน้อยเกินไป
ใช่ใช่ตั้งไว้ในที่ที่มองเห็นแล้วก็หยิบมากินเวลาที่เราต้องการกินสักเดือนหนึ่งก็พอ
สำหรับผู้หญิงคนไหนเนี่ยที่สนใจเรื่องความสวยความงามเป็นพิเศษเช่นฝ้ากระหน้าอะไรต่างๆเนี่ย
อ่ามันเริ่มมีแหละเริ่มมีปัญหาแล้วอันเนี้ย
ใช่มีนี่นี่ก็เริ่มมีเหมือนกันค่ะ
อ่ะก็เริ่มก็ต้องมองหา
เราควรจะเน้นผลิตภัณฑ์หรือว่าสารตัวไหนเป็นพิเศษที่มากินควบคู่กันคะ
เราต้องย้อนมาดูที่ตัวเราอะค่ะร่างกายของเรามันมีสองเฟสหรือสองสถานะสถานะน้ำกับสถานะไขมันเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกทานผลิตภัณฑ์เราต้องดูว่าสารนั้นๆน่ะมันละลายในไหน
ขอถามเรื่องน้ำมันตัวนี้เนี่ยน้ำมัน Evening
Evening Primrose Oil อ่าน้ำมัน Evening Primrose
อ๋อ ไอตัวนี้นี่ ช่วยอะไรคะ
เวลาที่ร่างกายเราเกิดกระบวนการที่ทำให้เกิดสารเหล่านี้มันก็จะเกิดการอักเสบหรือ inflammation เนี่ยเกิดขึ้นมันแต่เวลากินน้ำมันพวกนี้ไปใช่ไหมคะมันทำให้เขาเรียกว่าแขนงของการเกิดการอักเสบมันก็ถูกชิปไปแทนที่มันจะเกิดการอักเสบ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันก็มาอีกทางหนึ่งที่กระบวนการอักเสบลดลง
อ๋อ เหมือนไปปิดทางกระบวนการอักเสบแทน
ใช่มันก็เบี่ยงเบี่ยงมาอีกเส้นหนึ่งแทนเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถชะลอการอักเสบที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายค่ะ
ค่ะ แล้วสารตัวนี้น้ำมัน Black Seed
มันก็เป็นน้ำมันจากพืชชนิดหนึ่งนี่แหละค่ะแต่ว่าเมื่อทำการทดลองแล้วเนี่ยมันสามารถทำให้เซลล์เนี่ยไม่ตาย
อืม
มันก็เลยถูกจัดว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่ง
มันช่วยไปบำรุงเซลล์อย่างนี้เหรอคะ
ที่ละลายใน ไม่กระบวนการเสื่อมสลายนะคะมันก็เกิดจากการที่พอมันเกิด free radical หรือสารอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็ทำให้เซลล์ตายพวกนี้อย่างที่บอกอะเป็นแพะรับบาปมันไปตายแทนก็คือทุกอย่างไม่ใช่ว่าเอ้ยดีก็กินเราก็ต้องเรียนรู้แหล่งข้อมูลที่เราควรจะได้มานะคะแล้วก็ดูรู้เขาแล้วก็รู้เราว่าตัวเราเนี่ยแพ้อะไรไหมมีอะไรที่เป็นข้อห้ามสำหรับชีวิตเราไหมอ่าเราก็ถึงจะเลือก
อืม
มันเข้ามา
อืม
เพื่อที่จะช่วยชะลอความเสื่อมให้มันไกลออกไป
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เภสัชกรหญิงเนตรนภามากๆเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ได้รู้หลายๆอย่างเลยว่าเราควรจะกินอะไรไม่ควรกินอะไรควรจะดำเนินชีวิตของเราอย่างไรค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เลสมอส
เรดมอสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่บำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก เพราะอุดมด้วยสารแอสตาแซนทินจากมอสแดงใต้ทะเลลึก และน้ำมันสกัดอีก เก้า ชนิด ช่วยต่อต้านการเกิดของอนุมูลอิสระทั่วทั้งร่างกาย เรายังมีโปรโมชั่นให้คุณจ่ายน้อยลง สั่งซื้อเรดมอส สี่ กล่อง สามพันสี่ร้อย บาท เราแถมให้ฟรีอีก หนึ่ง กล่อง โทรเลย เรดมอส บำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในราคาที่คุณพิสูจน์ได้ เรดมอส ที่อุดมไปด้วยสารแอสตาแซนทิน ที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระมากในขณะนี้ และยังมีส่วนผสมของไขมันไม่อิ่มตัว ที่สกัดได้จากเมล็ดพืชอีก เก้า ชนิด จึงทำให้เรดมอสมีสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant ที่มากที่สุดในขณะนี้ บำรุงจากภายในสู่ภายนอก ในราคาเพียงกล่องละ แปดร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อเรดมอส สี่ กล่อง สามพันสี่ร้อย บาท เราแถมให้ฟรีอีก หนึ่ง กล่อง เรดมอส ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่บำรุงลึกถึงระดับเซลล์ ให้ประโยชน์ที่แรงกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า มากกว่าวิตามินอี หนึ่งพัน เท่า มากกว่าโคคิวเทน หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า และมากกว่าสารเบต้าแคโรทีนอยด์ สี่สิบ เท่า เพราะมีโปรโมชั่นพิเศษ เมื่อสั่งซื้อเรดมอส สี่ กล่อง สามพันสี่ร้อย บาท แถมฟรีอีก หนึ่ง กล่อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นประโยชน์ครบถ้วนที่สุดต้องเรดมอสเท่านั้น บำรุงจากภายในสู่ภายนอก ลึกถึงระดับเซลล์